หากต้องขับรถไปลุยตามป่าเขา ต้องเจอซุงหนักๆ หรือล้อติดลมเป็นประจำ เราขอแนะนำรอกสลิงมือโยก 4 ตัน เครื่องมือสุดแกร่งที่คนใช้รถใช้ถนน ช่างไม้ ช่างก่อสร้าง หรืองานลากจูง ควรมีติดรถเอาไว้อย่างยิ่ง เพราะรอกสลิงมือโยกนี้ประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย ทั้งใช้ลากของหนักๆ เช่นขอนไม้ เสาปูน หรือรถยนต์ติดลม มัดของกองใหญ่ๆ ได้อย่างแน่นหนา ดึงเสารั้วหรือขึงรั้วให้มั่นคง หรือแม้กระทั่งรั้งเรือหนักเป็นตันๆให้เทียบท่าก็ยังได้ ความลับอยู่ที่ตัวรอกและตะขอที่ทำมาจากเหล็กคุณภาพดี และสายสลิง 1.3 เมตร หนา 4.8 มิลลิเมตร ทั้งแข็งแรงและเหนียวแน่น รับน้ำหนักและแรงเสียดทานได้ถึง 4 ตัน ทั้งยังพกพาสะดวกไม่เกะกะ แถมใช้งานง่าย เพียงดึงสปริงขึ้น แล้วกดตรงนี้ก็จะปล่อยฟรีคันโยก เพื่อดึงสลิงออกมาได้ เมื่อเกี่ยวตะขอแล้วก็ให้ลดสปริง เพื่อใช้คันโยกดึงเข้ามาได้ทันที แบบนี้ไม่ว่ารถจะติดลม หรือต้องลากของหนักเกินกำลัง ก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง ทุ่นแรง ทุ่นเวลา ด้วยรอกสลิงมือโยก 4 ตัน ที่เปิดตัวแล้วในราคา 990 บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่ง และเก็บเงินปลายทาง หากลูกค้าสนใจส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้แล้ววันนี้